สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพี่ดาเราก็อยู่ที่สาขาเลี่ยงเมืองนะคะ
ค่ะย้ายสาขานะคะ
<laughs> เปลี่ยนสถานที่ไลฟ์นะคะ
<laughs> ย้ายสาขาไล่
เพราะว่าปกติจะไลฟ์ตั้งแต่อยู่สาขาชยางกูลนะพี่ดาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะดูแบบเออลูกค้าอ่าที่ว่าเป็นแฟนเพจอาจจะเข้ามาดูบ่อยแล้ว คือไลฟ์ตั้งแต่ชยางกูลแถบมื้อนี้เขาเลยมาเปลี่ยนสถานที่กันนะคะมื้อนี้เขาก็อยู่อ่าสาขาเลี่ยงเมืองนะคะพี่ดาฝากแจ้งลูกค้านำแน่บางคนอาจจะบ่ฮู้ว่าสาขาเลี่ยงเมืองอยู่หม้องใดนะคะ
ค่ะ ค่ะ สาขาเลียงเมืองเฮาก็ยังอยู่นะคะ อ่า ตั้งแต่เปิดพุละจนเท่าปัจจุบันนี้ลูกค้าบางคนอาจจะว่าเออปิดไปหรือยังยังค่ะ ยังเปิดตลอดแล้วก็จะเปิดตลอดไปนะคะ เส้นทางที่เด่นชัดที่สุดคือ
ค่ะ
ตะวันแดง ก่อนถึงตะวันแดง ผู้ใดมาตะวันแดงจะหูเลยเส้นนี้เลยตรงปุ๊บแต่ว่าอย่าเพิ่งไปหอดตะวันแดง
ค่ะ
มาซื้อรถไถก่อนนะคะ
ค่ะ เราจะไปฉลองกันอยู่ตะวันแดง
จังไปฉลองตะวันแดงเมื่อแรกยังไปฉลองต่อนะคะให้มาซื้อรถอยู่นี่ก่อนเขามีหลายรุ่นอยู่เนาะโอ้โหเนาะอ่า
แม่นค่ะสำหรับไอ้ลูกค้าที่ว่าอยากเข้ามาเบิ่งแต่บ่รู้จักเส้นทางก็สามารถโทรสอบถามก่อนเข้ามาได้เนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็ขี่ตรงเข้ามาโลดเนาะมันก็จะง่าย
ค่ะ อืม จ้า
หรือถ้าจั่งใดก็โทรสอบถามตลอดเส้นทางก็ได้นะคะ
เด่นเด่นก็คือบิ๊กซี่แมคโครเส้นตะวันแดงนี่แหละค่ะอยู่ระหว่างกลางเลย
แม่นค่ะ อยู่เส้นถนนสาขาเลี่ยงเมือง สายเลี่ยงเมือง สายเลี่ยงเมืองเราเอง
ค่ะ
เนี่ยนะคะ
อ่ามื้อนี้เปิดหัวเฮากับสิมาเริ่ม ไล่ไอ้แจ้งโปรโมชั่นเนาะโปรโมชั่นเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นะคะหลักๆจะเป็นแทรกเตอร์มื้อนี้อ่ารถเกี่ยวก็จะมีนิดหน่อยให้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนาะจะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วคนก็สิเริ่มลงเกี่ยวข้าวแล้ว
ค่ะ
ผู้ใดอยากสนใจอยากสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นรถเกี่ยวทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็สอบถามเข้ามาได้ทั้งเพจเนาะน้องโอเนาะแต่มื้อนี้หลักๆเฮาจะแจ้ง
ค่ะ แม่นค่ะ จะเน้นเป็นรถแทรกเตอร์ก่อน
เป็นแทรกเตอร์ก่อนอ่า
เนาะ เดี๋ยวเราจะสิปิดท้ายด้วยรถเกี่ยวให้จักเล็กจักน้อยเนาะพี่ดาเนาะ
อืมค่ะอ่าเริ่มเลยน้องโอ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนกันยานะคะ ตัวนี้ก็จะกลางเดือนแล้วเนาะพี่ดาเนาะ
จ้า
ก็มาแจ้งเน้นย้ำอีกเทื่อนึงนะคะ
ฝนก็เริ่มนำแล้ว
<laughs> ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถือว่ากะฝนพอดีเนาะก็บ่ถือว่าร้ายเกินนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงมื้อหันนี้ก็คือจะแล้งแล้ว
อืม
<laughs> แล้งแล้วก็ยังดีที่ว่าฝนเขามาตกให้นะคะสำหรับโปรโมชั่นของรถแทรกเตอร์นะคะ พิเศษนะคะ จะเอาตัวพิเศษก่อน
อือฮึ
นะคะ ที่ว่าเขามานี่ก็คือ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าแต่ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแต่ละการเช่าซื้อนะคะ ให้เขามาสอบถามหรือโทรเขามาสอบถามกันก่อนนะคะว่าเงื่อนไขนี่เป็นจั่งใดเงื่อนไขนี่เป็นจั่งใดเนาะ
ค่ะ ปีนี้ใส่ฟรีเลยบ่ต้องจ่ายงวด
แม่นค่ะไปเริ่ม
อ่าปีหน้าเริ่มเลยอ้าว
แม่นค่ะเริ่มมกราหกเจ็ด้
โอ
นะคะบอกง่ายๆว่าถ้าเกิดเอารถไปใส่ก่อนนี่แหละเนาะพี่ดาเนาะเอารถไปใส่ก่อนหาเงินก่อนเนาะนั่งคนอาจจะ
ค่ะ หลายเดือนอยู่ที่น้องโอกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสี่เดือนค่ะ
เฮ็ดมั่นแม่นค่ะ สี่เดือนห้าเดือน สี่เดือนนะคะกะเอารถไปใส่ก่อน เพราะว่าก่อนสิฮอดลงนาเนาะก็เฮ็ดมันเฮ็ดมันอาจจะเฮ็ดสวน
ค่ะ
นะคะ เขาไปก่อนเพราะว่าน้องคนอาจจะว่าอุ้ยมันหอดหนาลงหน้าจักสิเอาไปเฮ็ดหยังแม้จะเป็น
อืม
โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าแต่บางคนเพิ่นก็อาจจะดีเนาะเพราะว่าจะเอาไปเฮ็ดควดมันเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก่อน
ค่ะตอนนี้กำลังขุดเนาะม่านนั่นอืม
แม่นค่ะฮอดลงนาก็ได้ลงนาเลยก็ได้งานหลายอย่างนะคะสำหรับโปรโมชั่นซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะคะเสริมค่ะพี่ดา
ค่ะ อืม โอเค ดาวเริ่มต้นดาวกระตำแหละนะคะน้องโอเริ่มเริ่มต้นดาวแค่
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่ง
ค่ะ
ดาวแค่หลักพันอ่าซื้อมาจ่ายเงินแค่หลักพันอ่าเอารถไปใส่เลยบ่ต้องจ่ายงวดเลยก็คือใส่ไปเลยค่ะหาเงินหาทองไปเลยได้หมื่นได้แสนก็ว่าไปอ่าสี่เดือนเลยนะคะเสร็จแล้วมาจะเริ่มจ่ายเดือนมกรางวดย่อยอ่าแค่เดือนละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพัน
ค่ะ
เนาะเดือนสองพันสิบเอ็ดเดือน
ค่ะ
อ่า
สำหรับกลุ่ม
ไปตกงวดงวดใหญ่บาทนี่เป็นไอ้ท่านว่าเลยเห็นบ่ล่ะซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าบ่ล่ะเออ
ธันวา ค่ะ สำหรับลูกค้าทุกกลุ่มนะคะจะต้องเน้นย้ำนะคะซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าให้ทุกกลุ่มค่ะเพราะว่าก็คือว่านอกเกษตรกรนะคะขายข้าวขายน้ำแล้วก็สิประมาณอ่ามกรานะคะเฮาก็เก็บเกี่ยวเก็บหยังแล้วเฮาก็มาเริ่มจ่ายค่างวดก็สิพอดีนะคะก็ถือว่าบ่ได้หัก
ให้ทุกกลุ่มเลยแม่นบ่ อืม ค่ะ เก็บเงินงวดได้แล้วละ
แม่น
อืม <laughs> เก็บได้เป็นแสน
ค่ะ นะคะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมนะคะสำหรับ
จ้า
รถแทรกเตอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น B หรือรุ่น L นะคะของเขาก็จะมีโปรโมชั่นแถมทองนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแต่ว่าถามว่าแถมก็แถมให้ทุกคันนะคะลูกค้าก็โทรเข้ามาทักเข้ามาสอบถามก่อน
บ่บ่บ่เกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าใดเนาะน้องโอเนาะ
ได้ทุกกลุ่มลูกค้า
บ่ได้ผู้ใช้ผู้ใดซื้อรุ่น B หรือซื้อรุ่น L ได้ทองทุกเส้นทุกขั้น
แมนค่ะ แมนค่ะ
เอา
สำหรับลูกค้าฝากมาเอาเรื่องปัญหาเอง
ย้ำว่าเดือนสุดท้าย
อ๋อโปรโมชั่นแถมทองคือเดือนนี้เดือนสุดท้ายนะคะกันยายนสิ้นสุดสามสิบกันยายนนี้ก็คือบริแถมแล้วเนาะทองนี่เสียดายทองแพงเด้อเสมอ
เดือนนี้เดือนสุดท้าย อืม ค่ะ ทองแพงค่ะถือว่าคุ้มเนาะจากปกติเขาก็บ่ได้แถมดอกแต่เขาก็มาแถมให้เป็นพิเศษนะคะฝากมาเอาลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ว่า
ค่ะ แถม แถมทองแถมทองอะไรนะเขาเรียกโปรรับต้อนรับสายฝนเออฝนตกแถมทองไปพร้อม
ปีที่แล้ว ค่ะ แมนค่ะ ฝากมาเอาเด้อค่ะสำหรับลูกค้าที่ว่า
อืม
อุ้ยสื่นแต่ปีก่อนนี่เขาก็แถมทองปีนี้ก็แถมนะคะเฉพาะเดือนนี้นะคะสิ้นสุดเดือนนี้เท่านั้น
อืม สิ้นสุดเดือนนี้เนาะ
ฝากมาเอานะคะ
ด่วนนะคะด่วนเน้นว่าด่วนมาจองไว้ก็ได้ค่ะเดือนนี้เนาะบางคนเอออยากรับรถเดือนตุลามาจองก่อนโปรเดือนนี้เดี๋ยวบอมาจองเลยค่ะส่งเอกสารประเมินไว้จองเงินไว้
แมนค่ะ ค่ะ
เฮาจะได้โปรเดือนนี้ค่ะถึงเฮาจะรับรถเดือนตุลาทองก็ยังอยู่กับคุณเหมือนเดิมแต่ถ้าเจ้ามาซื้อเดือนตุลา
ค่ะ
บ่ได้เลยได้ทอง
หมดสิทธิ์ค่ะ
อ่า หมดสิทธิ์ทองเลยอ่า
แม่น
ซึ่งโปรโมชั่นเงินเฮาก็ยังมีอยู่ดอกว่าซอยดาวนั่นแต่อาจจะบ่หลายซ้ำใดๆทองนำเนาะ
แม่น โปรโปรโปรปรับเปลี่ยนไปทุกเดือนนะนะค่ะพี่ดาเนาะ
จ้า อืม
แต่ว่าถามว่า อุ๊ย แม่บ่สะดวกเข้ามาบริษัทพี่ดา
ลงไปเลยค่ะแจ้งมาเลยแม่อยู่บ้านใดอยู่ตำบลใดอำเภอใดไปได้เบิดค่ะเฮาเซลล์เฮาทุกคนบริการลูกค้านะคะลูกค้าบอกสะดวกเออบ่อยากเข้ามาเด้อค่ะน้ำมันแพงโน่นนี่นั่นแม่ถ่ายอยู่บ้านเลยจ้ะเดี๋ยวดาลงไปหาบ่ยากเลยให้ลงไปหามือได้บอกเลยนะคะโทรมามือนี้เลยก็ได้ค่ะไปมืออื่นนี่เลยหรือมือนี้ไปเลยบอก
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ <laughs> วันนี้ไปเลย
<laughs> ไปเลยก็ได้
บ่เอาบ่เป็นหยังนะคะ ก็คือ
ค่ะ
อ่า เจ้าหน้าที่ทีมงานที่ปรึกษาการขายของเราก็จะลงพื้นที่เนาะ ถ้าเราทักเข้ามาถึงเซลส์ใด
ค่ะ
เซลส์ใดก็ให้ข้อมูลเซลส์เพิ่นไป
อืม
นะคะ เพิ่นก็จะลงพื้นที่ให้ข้อมูลบ่เอาก็บ่ว่ากันนะคะไปกินเออแล้วเราขอกินน้ำเย็นๆนำจักแก้ว
บ่เสียค่าใช้จ่ายเนาะน้องโอเนาะเออ โอ้อยากกินน้ำเย็นน้ำแม่แล้วอีก
<laughs> อยากกินน้ำเย็นนะคะ เบิ่ง
<laughs> ค่ะ
เบิ่งเบิ่งว่าบ้านคุณแม่จะน้ำแซ่บบ่
อื มอืมบ่ซื้อบ่จองก็บ่เป็นหยังนะคะ
นะคะ บ่เป็นหยังค่ะ
อ่าคิดก่อนอ่าลงไปคุยกันได้เดียกันแล้วคิดก่อนอีแม่ว่าคิดก่อนเด็กว่าสักห้ามื้อสิบมื้อบ่เป็นหยังให้แม่ขึ้นเลยแล้วลงไปหานี่ค่าใช้จ่ายบ่มีนะคะแม่บ่แม่นว่าหนูไปเก็บค่าน้ำมันกับแม่หรือค่าหยังนะคะบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะฟรี <chuckles> ค่ะ
ลงไปหาฟรีค่ะบ่รับบ่จ่ายเงินบ่เสียเงินนะคะ
แม่นค่ะ ค่ะ
เสียเงินจอง
โอ้เงินจองถ้าแม่อยากเสียก็จัดไปค่ะ
<laughs>
<laughs> เก็บได้เก็บได้บ่เป็นหยัง
ถ้าลูกค้าแบบว่า เออ
อยากจองพอใจแล้วอืมจัดไปแม่เออ
จะเอาแล้วล่ะอา วางเงินซองนะคะทางบริษัทเราก็มีพวกใบส่งใบเสร็จให้
เสร็จแล้วก็ไปส่งรถที่บ้านพร้อมบ่ต้องขึ้นมาเลือกรถให้ก็ได้เพราะรถเฮาหลายแห้งตอนนี้
ค่ะ
ไม่สุขัน
ค่ะ
อืม
บ่ต้องเป็นห่วงเนาะ
อ่าโปรโมชั่นต่อไปน้องโอ
ส่ำนี้บ่พอ นะคะ ก็มีส่วนลดดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าที่ อ่า ขายมันหรือเฮ็ดมันนะคะหรือ
อื
แม่นค่ะ
ม
มีเอกสารอ้างอิงนะคะ บ่ว่าจะเป็น อ่า เล่มทะเบียนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนมันไว้หรือบิลมันนะคะหรือถ้าเราปลูกจริงแต่บ่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร
อืม
หรือบ่ได้ขายบิลมัน
ค่ะ
เราก็ อ่า ยืนยันโดยการเขียนนะคะ เขียนก่อนส่งประเมิน
อ
นะคะ ตัวนี้ก็ได้คือกัน
ื มสมมติว่าบินบ้านหายสิเนาะก็ได้คือกัน
นะคะ ได้คือ
เดี๋ยวพา
โอ
กันค่ะ
เฮ็ดเดี๋ยวพาเฮ็ด
้
แม่นค่ะ เพราะว่าถามว่าทางที่ปรึกษาการขายเราก็ช่วยนั่นล่ะอยากให้ลูกค้าได้ดี
เฮ็ดเบิดทุกวิธีทางเพื่อให้ลูกค้าได้ส่วนลดกับโปรโมชั่นร้านมั่นค่ะบ่เป็นหยังเพราะว่าบ่ได้ตั๋วนะคะนี่
แม่นค่ะ
ขอขอเฮ็ดจริงขอให้เฮ็ดจริง
คือ แม่นเฮ็ดจริงอ่าแต่
เจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจเห็นจริง
แม่นแต่สิพาเฮ็ดซื่อๆดอกค่ะบ่ได้ตั๋วลีสซิ่งดอกตั๋วบ่เป็น
เบา <laughs> ค่ะ แล้วก็ส่ำที่ว่า อ่า ลูกค้าที่ปลูกมันสิบไร่ขึ้นนะคะพี่ดา
ค่ะ อ่าสมมติพี่บวกสิบไร่ขึ้นเนาะโปรโมชั่นเพิ่มหยังคือหยัง
ลูกค้าที่ปลูก เอ่อ มันสิบไร่ขึ้นนะคะสามารถผ่อนชำระเป็นรายปีได้เลยนะคะจากปกติแม้เราดาวน์
ค่ะ โอ้
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะมีรายปีแมนค่ะรายปีมีงวดย่อย
ดาวต่ำสุดนี่ละอืม
แต่ถ้ากลุ่มลูกค้าที่ปลูกมันสำปะหลัง สิบ ไร่ขึ้นนะคะ สามารถผ่อนชำระเป็นรายปีได้เลย
แต่บ่
นะ
โอ
มีงวดย่อย
้
แมนค่ะแบบมีงวดย้อน
แบบบ่มีงวดย่อยเลย
แมนค่ะ
สิทธิพิเศษเลยว่าซั่นเถาะโอ
สิทธิพิเศษเลยนะคะ
้
แต่แต่จะไม่เข้าเงื่อนไขใช้ฟรี
ค่ะ แต่ก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือว่าง่ายๆ
อืม
ถ้าลูกค้าอยากรู้ข้อมูลให้เน้นโทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถามดีกว่านะคะเพราะว่าเราก็บ่มีค่าใช้จ่ายหยังอยู่แล้วเนาะเอาที่แบบว่าเราเข้าใจลูกค้าเข้าใจจั่งตัดสินใจซื้อมันก็จั่งง่ายกว่ากันเนาะ
อืม ค่ะ ผู้ใดบ่เล่น LINE เล่นหยังน้อเอออาจจะโทรคุยกันแล้วบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดก็สามารถโทรแจ้งความประสงค์มาได้ให้ลงไปหาอยู่บ้านได้นะคะลงไปแจ้งรายละเอียดคุยรายละเอียดกันให้เข้าใจกันนะคะเพราะว่าการดาวน์เนาะเรทการดาวน์มันก็จะมีหลายแบบหลายประเภท
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ดอกเบี้ยก็หลายแบบนะคะดาวต่ำดาวสูงไอ้สิทธิพิเศษแต่ละคนก็บ่คือกันลูกค้าแต่ละคนบ่คือกันนะคะลูกค้าใหม่เกรด A เกรด A พันเกรด B เกรด C อ่าลูกค้าใหม่บ่บ่เคยซื้อเป็นจั่งใดจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
เราก็สามารถลงไปให้รายละเอียดได้เนาะน้องโอเนาะ
เพราะว่า แม่นค่ะก็คือเว้าง่ายๆว่าก็คือให้ลงไปให้ข้อมูลที่ถูกต้องดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เนาะเราจั่งตัดสินใจได้ง่าย
อืม
นะคะ
สิทธิ์ลูกค้าเก่าแล้วครับ
สิทธิ์ลูกค้าเก่านะคะสิทธิ์ลูกค้าเก่านี่ก็คือถ้าลูกค้าท่านใดยังบ่รู้ว่าเจ้าของซึ่งมีผลิตภัณฑ์คูโบต้าอยู่แล้วผ่อนมาประมาณสองปีสามปีขึ้นแล้ว อยากได้เพิ่มเติมแต่บ่รู้สิทธิ์เจ้าของนะคะ
อืม
ส่งข้อมูลนะคะจะเป็นหนึ่งเลขบัตรประชาชนชื่อนะคะ เขามาให้ที่ปรึกษาการขายเช็คบ่ถึงห้านาทีค่ะ เขารู้ว่าอ่าสิทธิ์เฮาได้อยู่เกรดใดก็คือถ้าเป็นเกรด A พลัส เนาะพี่ดาเนาะ
ค่ะ
ส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดสองบาทนะคะออกรถไม่ต้องใช้คืนค้ำประกันเลย
อ ม จากดอกเบี้ยปกติเนาะน้องโออืม
แมนค่ะผ่อนเป็นรายปีได้เลย แล้วฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ แต่ก็เน้นย้ำแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละรุ่นนะคะ
ค่ะ อืม
ว่าจะฟรีดาวน์รุ่นใดรุ่นใดแน่ๆค่ะทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามก่อน
ถ้าถ้าลูกค้าบางคนเนาะอุ้ยข่อยซื้อมาสามคันเหรอคันที่สี่ข่อยซื้อได้บ่ฮึซึ่งข่อยก็ติดงวดอยู่เนาะ
ค่ะ
อ่ามันจะได้บ่น้องโอ
โต๊ะนี่ได้ค่ะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับศักยภาพของลูกค้ามากกว่านะคะ เพราะว่าน้องคนเนาะอาจจะเป็นห่วงนะคะ
อืม
ว่าหนึ่งขั้นที่สามนี่ใส่งวดบ่ทันเบิด
ค่ะย้านเขาบ่ให้อืม
อยากได้ขั้นที่สี่เพราะว่างานหลายนะคะ
ค่ะ อ
ติดต่อสือบถามเขามาเลยนะคะ
ม
เพราะว่าถามว่าถามว่าถามเซลล์นี่กะบ่ได้สามารถตัดสินใจได้หรอกว่าจะออกได้หรือบ่ได้นอกจากจะอยู่กับลูกค้าเนาะเพราะว่าลูกค้าถามว่ามีแรงรายได้ที่หลาย มีรถสองคันสามคันจะไหนก็ผ่านจังซี้นะค่ะ แม่นถ้ามีประวัติการ
เหมือนศักยภาพเราได้เนาะอืม
แม่นค่ะ ถ้าประวัติการผ่อนชำระดี ศักยภาพดี ได้แน่นอนค่ะบ่ต้องเป็นห่วงตัวนี้
ซื้อได้ฮอดเจ็ดคันแปดคันพู้นเด้อค่ะบ่ต้องว่าย้านอุ๊ยฉันได้สี่คันแล้วคันที่ห้าที่หกเขาสิให้ซื้อบ่ซื้อคือเก่าค่ะบางคนลูกค้าด่านะคันที่แปดก็ยังซื้อได้อืม
<laughs> ค่ะ <laughs>
ส่งเสยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลิศคือหยังนี่ตัว
แม่นค่ะ แล้วก็นะคะพี่ดา อยากให้พี่ดาแนะนำเนาะแนะนำอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ใช้กับรถแทรกเตอร์ ว่ารถแทรกเตอร์ของเฮานี่ มีอุปกรณ์ตัวไหนแน่ใส่ตัวไหนแน่นะคะ
จ้ะ เอาชุดเฉพาะชุดนี้เนาะ แอล สี่สิบ เป็นอ่าปกติชุดลงหน้าเขาก็จะเป็นตัวรถใบมีดผานโรตารี่อ่าตัวปันเนาะเขาเอิ้นจอหมุน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพิเศษมาอีกคือเครื่องอัดฟางของเรานี่เอง
ค่ะ
ซึ่งเครื่องอัดฟางเป็นตัวทำเงินเลยแหละอ่าเป็นตัวทำเงินทำทองตัวเงินตัวทองเลยถ้าเปรียบเทียบ
<laughs>
เอ็นบ่แม่นบ่แม่นอันนั้นเด้อค่ะเออ
ต่อไปได้จังไหน
<laughs>
เป็นตัวเงินตัวทองของคู่กันกับแทรกเตอร์เลยนะคะ
แม่นค่ะ
อ่า
ค่ะ เนาะสำหรับไอ้เครื่องอัดเฟืองนะคะพี่ดานะคะ
ค่ะ
ก็เป็นตุอุปกรณ์ต่อพ่วงที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้เฮาได้อีกเท่าโตนะคะ
แมน
การแนะนำเพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นที่ว่าซื้อคู่กับตัวรถเนาะจะเป็นฟรีดาวน์นะคะ
ค่ะ
จากปกติเฮาจะต้องดาวน์เฉพาะเครื่องอัดเฟืองอยู่ที่หกหมื่น
โอ้
สี่หมื่นเฉพาะเครื่อง อ๋อ อย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ อ่าแมนค่ะก็
เฉพาะอย่างเดียว
แยก
คือถามว่า
หก
แยกกันก่อนแยกกันก่อนแยกกันก่อน
<laughs> เพราะว่าถ้าเราซื้อเครื่องอัดฟางต่างหากนะคะ
ถ้าแยกดาวแยก
ก็คือไปดาวอยู่หกหมื่นแต่ถ้าเข้ามาดาวพร้อมกับตัวรถตัวนี้คือฟรีดาวนะคะ
อืม
ก็คือเอามาบวกกันไปเลยนะคะหกหมื่นเนี่ยก็เอาได้เทิงรถ
เข้าดาวแต่ตัวรถบอกคะน้องโอ
แมนค่ะ ดาวเฉพาะตัวรถนะ
โอ้เด็กเครื่องอัดฟางไปพร้อม
เดเครื่องอัดฟางไปพร้อมซึ่งใช้เรทดอกเบี้ยของตัวรถนะคะตัวนี้จะคุ้มกว่า
อืม อืม แต่ระยะระยะการผ่อนกับผ่อนซ้ำกันก็ลด
นะคะ แมนค่ะ
อืมไม่ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกดาวแยกผ่อน
เท่ากันเลย
อ
บอค่ะ แค่หืนึ่งสัญญาสบายใจไปเลยนะคะ
ม
ออกครั้งเดียวได้อุปกรณ์ครบชุดนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะนอก
คุ้มเนาะ
แมนค่ะคุ้ม
เราถ้าเราซื้อสองอย่างนี่ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้บ่โปรโมชั่น
อ่าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้นะคะ
ได้อีก
แมนค่ะสบายเลยมาเอาไปใส่ก่อนนะคะเอาไปใส่ก่อนหาเงินก่อน
อื ม มาอัดเอาเงินก่อนเนาะ
แมนค่ะ เพราะว่าถ้าช่วงฤดูการอัดเนาะพี่ดาเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ประมาณปลายเดือนธันวานะคะเฮาก็เริ่มอัดแล้ว
ค่ะ
แต่ก็อยากฝากนะคะ ลูกค้าที่ติดตาม ค่ะ ลูกค้าที่ติดตามนะคะสำหรับเครื่องอัดเฟืองเนาะพี่ดา
ค่ะ
ก็หูอยู่แล้วเนาะว่าถ้าถึงฤดูการอัดฟางนะคะ สินค้าจะต้องมาล่อสินค้า
บ่พออยู่แล้ว
แมนค่ะ แนะนำค่ะพี่ดา
คืออยากให้เตรียมมาจองก่อนนะคะ ถ้าถึงฤดูกาลนี่คือถ้าเว้าย้อนไปเนาะหลายปีที่แล้วเนี่ยสองสามปีที่แล้วก็คือขาดสต็อกทุกปีนะคะ
ค่ะ
บางลูกค้าจนได้ยกเลิก จนบ่ได้เครื่อง แต่ว่าบางลูกค้าก็น่ารักนะคะนำมา
ค่ะ
เอาเครื่องปีนี้อีกอ้าวปีกายบ่ได้บ่เป็นหยังบ่ยอม
<chuckles> ค่ะ
มาจองปีนี้เมื่อวานนี่เพิ่งเก็บเงินจองไปนะคะหมื่นหนึ่งอ่าลูกค้าคุยกันแต่ปีกายอ่าบ่เป็นหยังปีกายบ่ทันบ่ได้
ค่ะ
ปีนี้มาอีก แปลว่าเพิ่นสู้แฮงนะคะ กับเครื่องอัดฟางเพิ่นอยากได้แฮง
แม่นค่ะ
เอออยากให้ทุกคนน่ะ มาจองก่อนเนาะเครื่องอัดฟางนี่จังได้กะขาดสต็อก
ค่ะ แม่นค่ะ
อ่า
เพราะว่าถามว่าการเฮ็ดรายได้ของเครื่องอัดฟางนี่ถือว่าได้คุ้มค่า
ค่ะ
นะคะ
เฮ็ดงานสำบายนำ
แม่นค่ะเพราะว่าก็ต้องเน้นย้ำลูกค้าที่ว่าเล็งไว้นั่นล่ะ
อืม
ให้ฟ้าวเข้ามาติดต่อ ให้ฟ้าวเข้ามาเฮ็ดเรื่องนะคะ เพราะว่าถึงฤดูกาลจริงๆ แม้จะซื้อเงินสดก็ได้มาต่อคิวคือเก่า
บ่มีปัญญาจะขาย
เสียโอกาสนะคะเสียโอกาสที่ว่าเอออย่างน้อยปีนี้เราได้เครื่องอัดฟางแล้วเราจะไปต่อทุนนะคะเราก็บ่ได้เครื่องอัดฟาง
อืม
สู้ดีฟ้าวมาเฮ็ดเรื่องไว้นะคะ
จั่งรับเลือกเครื่องเดือนหน้าเดือนในก็ได้
แม่นค่ะ มันก็จะบ่ได้เสียโอกาสที่ว่าเราจะสร้างรายได้เข้ามาหาครอบครัวเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ซุมื้อนี้แฮ่งหาเงินยาก
ช่วยกัน
แม่นค่ะ
อันนี้เรื่อยเครื่องมากไปนี่มีส่วนที่จะร่ำรวยไปหน้าเด้อค่ะ
ค่ะ
อืม
อื
ลูกค้าสามารถส่งประเมินผ่านทางไลน์ได้บ่ครับ
ม
ได้ค่ะส่งประเมินผ่านทางไลน์ได้ถ้าลูกค้าบ่สะดวกเข้ามาข้อยรู้ข้อยเห็นเลยล่ะข้อยเคยเห็นแล้วเครื่องอัดฟางนี่งวดข้อยก็เข้าใจแล้ว
ได้ ค่ะ
บ่เป็นหยัง add ไลน์มาถ่ายรูปสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารการส่งประเมินนั่นแหละมาในไลน์เลยโดยที่เจ้าตัวบ่ต้องมาก็ได้
ค่ะ
แล้วก็สิส่งประเมินให้ทางไลน์เลยลีสซิ่งบ่ซีเรียสนะคะส่งประเมินเอกสารทางไลน์ได้นะคะแต่มื้อส่งรถเฮาจังเซ็นเอกสารอ่าเซ็นสัญญากันจังจ่ายเงินดาวน์ก็ได้อ่าแต่อย่างน้อยก็อยากให้จ่ายจองก่อนเพื่อเฮาจะได้สิทธิ์ได้เครื่องก่อนหมู่เนาะน้องโอค่ะแม่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะจองเครื่องไว้เนาะ ถามว่าไผวางเงินจองก็ซั้นมีสิทธิ์กว่านั่นล่ะเนาะ
แม่นมีสิทธิ์เป็นขึ้นคิวเป็นอันดับไปเลยว่าซั่นเถาะอืม
แม่นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มจะมีการรันคิวของเครื่องอัดเฟืองแล้วนะคะหม้องหั้นหม้องนี้ก็เริ่มจะทยอยขาดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สะเพราะว่าซุมื้อนี้เนาะโลกออนไลน์มันเปิดกว้างนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเดินทางเข้ามานะคะบ่ต้องยุ่งยากรถติดนะคะ เซลส์ก็สะดวกเนาะส่วนมากสิเออสะดวก add ไลน์เข้ามาแล้วส่งข้อมูลให้ถ้าข้อมูลที่ส่งให้เข้าใจแล้ว
ค่ะ
สามารถส่งประเมินผ่านไลน์ได้แฮ่งเร็วค่ะ ส่งเข้ามานี่บ่ถึงห้านาทีส่งประเมินได้เลยนะคะ
ค่ะ
ลดขั้นตอนต่างๆของเราได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ว่าอ่ะเข้าใจในรายละเอียดแล้วแม่นค่ะแม่น
บ่สะดวกเนาะบ่สะดวกเข้ามาเออแต่ว่าลูกหลานเล่น LINE อยู่จั่งซี้ add มาเลยค่ะบ่ยากเลยซุมื้อนี้ถ้า LINE บ่ได้เล่นเฟซก็ได้ค่ะ add เฟซได้
ค่ะ
อันใดก็ได้ที่ส่งหาเซลส์
อืม แม่นมันมี
<laughs> บ่ว่าจะเป็น LINE แล้วก็เฟซเนาะ
หลายทาง ค่ะ
เพราะว่าซุมื้อนี้มันทันสมัยนะคะ บัดตานี้ปิดท้ายหน่อยหนึ่งค่ะพี่ดา รถเกี่ยวของเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โปรโมชันรถเกี่ยวก็ยังดีอยู่นะคะ
ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเหมือนกันดาวเริ่มต้น
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน สิบเปอร์เซ็นต์
สำหรับลูกค้าเนาะเพราะว่ารถเกี่ยวตัวนี้ก็คือ
เหมือนกันใช่ อืม
จะต้องส่งข้อมูล
เช็คสิ
อ่าเช็คสิทธิ์ก่อนเนาะ เพราะว่าดาวน์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี้เฉพาะลูกค้าที่เป็นเกรด
กลุ่ม
A เกรด A พลัสนะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือบางรุ่นจริงๆ อาจจะเป็นฟรีดาวน์ได้นะคะ จะต้องเช็คข้อมูลสิทธิ์เข้ามาก่อน
รถคันละเป็นล้านนะคะล้านกว่าบาทแต่ดาวแค่
นะคะ <laughs>
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะน้องโอเออ
ค่ะ แม่นค่ะเพราะว่าข้อมูลเงื่อนไขต่างๆก็คือถ้าเข้ามาก่อน เพราะว่าจากที่เราโทรสอบถามข้อมูลลูกค้าเนาะพี่ดาเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวกับหนึ่งราคาข้าว ต่างๆนะคะ
ดีขึ้น ตอนนี้เฉลี่ยเนาะเคยอย่างนี้เดี๋ยวไปลงตลาดเห็นเขาว่าประมาณพันสอง
ดีขึ้น ค่ะ
แล้วอาจจะมีขยับขึ้นมาอีกนะคะ ตันละเนาะเขาเอิ่น
แม่นค่ะ
ตันละหนึ่งพันสองร้อยบาทขึ้นไป
ค่ะเพราะว่า
อ่าเป็นบางพื้นที่เกี่ยวเลยเด้ไปขายแล้วอืม
แม่นค่ะจะเป็นข้าวมะลิข้าวเหนียว
ค่ะ
เนาะ
เป็นราคาเบิร์ดตอนนี้อืม
นะคะ เป็นราคาหมดแล้วก็เขามารับซื้อฮอดหมู่บ้านนะคะพอโอโทรเขาไปสอบถามเกษตรกรหรือลูกค้าเก่าของโอเนี่ยล่ะ
ค่ะ ค่ะฮะ
ว่าอ่าแม่มื้อนี้ราคาข้าวเป็นจั่งใดข้าวปีนี้เป็นจั่งใดเป็นตาได้มาเอารถไถอีกบ่เนาะของเซลล์โทรไปก็อยากขายรถ
ค่ะ อยากขายขั้นที่สองที่สามที่สี่ไปแล้ว
อยากขายคันที่สองที่สามที่สี่แล้วก็อยากรู้ข้อมูลนำนั่นล่ะว่าราคาข้าวราคาน้ำหรือยางพาราอิหยังต่างๆอ้อยนะคะเพราะว่ามันเป็นื
ค่ะ อ ม
แต่ละพื้นที่เนาะพี่ดาเนาะตัวไหนที่สามารถสร้างรายได้
พืชเศรษฐกิจของเฮา ของเกษตรกร
เกษตรกรเฮาก็เก่งเก่งฟ้าวปลูกฟ้าวเฮ็ดนะคะแต่ที่ว่าเขามาเสริมมาพี่ดาที่ว่าซื้อไปทอดกินนั่น
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
เอ้ย
<laughs> คิดอยู่ตั้งโดน
นะคะเพราะว่าตอนนี้เกือบทุกหมู่บ้าน
เออ ขายตั๊กแตนปาตังกา
แม่นค่ะ
เห็นรายได้มันสูงเขาเลยเฮ็ด
เกือบ <laughs> เกือบทุกหมู่บ้านเนาะพี่ดาเนาะที่ว่าเหมือนเป็นอาชีพเสริมจากปกติชาวนาเฮาจะเฮ็ดแต่นาเนาะพี่ดาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขายข้าวขายน้ำแต่ละปีแม่นทุกมื้อนี้ก็คือมันทันสมัยขึ้นแล้วว่าตาเห็นเขาตัวใดสร้างรายได้เข้ามาเนาะ
สมัยก่อน เกษตรกรตอนนี้เป็นคนรวยแล้วนะคะบ่ได้เป็นคนทุกข์นะคะอ่าเขาเฮ็ดงานเกษตรกรจริงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดมันเฮ็ดสวนจริงแต่เขามีเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าบางคนเขาก็รู้จักสร้างรายได้
อืม แม
นะคะพี่ดา
่นหลายๆทาง
แต่ค่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็นจั่งซี้เนาะอุ้ยลางคนขยันหมุนอยู่สิเฮ็ดนาแล้วเฮ็ดมันเฮ็ด
เบิดมื้อละเวียกนั่นอืม
ยาง เออ หมุนอยู่จั่งซี้นะคะเพราะว่าเกษตรกรเราก็ถือว่าเป็นเจ้านายเจ้าของนะคะมีเวลาได้เฮ็ดได้เฮ็ดอยากเฮ็ดหยังได้เฮ็ดนะคะถ้าว่าหนึ่งพื้นที่เหมาะเฮ็ดมันก็ได้เฮ็ดมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงเวลาพักก็มาพักถึงเวลาเฮ็ดก็ไปเฮ็ดเนาะเพราะว่าเป็นเจ้านายเจ้าของ
ยามกรีดยางก็ไปกรีดยางเอ่อยามขุดมันก็ขุดมันยามเอ่อเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวดำนาอุ้ยบ่อึดเวียก
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
บ่อึดแต่เงิน
บ่อึดแต่เงินสิหมุนเข้ามาเนาะเพราะว่าเกษตรกรเรามันก็หมุนได้หลายอย่างหลายทาง
อืม ค่ะว่าแต่คนดู
เนาะ แม่นค่ะค่ะก็ค่ะก็ขอฝากช่องทางการติดต่อก่อนจะจบไลฟ์เนาะพี่ดาเนาะสำหรับน้องโอนะคะก็เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ สาม เก้า สอง ห้า เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ สาม เก้า สอง ห้า ค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ดากับศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เป็นเบอร์ add ไลน์นะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยอ่าแล้วก็ของทีมเราน้องโอ
ค่ะ ก็จะขึ้นให้อยู่หน้าเพจนะคะถ้าจะขึ้น
อืม
สะดวก โทรหาเซลล์ท่านใดนะคะ ก็สามารถไปเลือกเบอร์ได้เลย
อยากคุยกับไผ
นะคะ อยากคุยนำไผ
ก็ไปเลือกเอา
แมนค่ะ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ลูกค้ามักผู้ใดอยากโทรหาไผก็โทรได้เลยนะคะ เพราะว่าของเราก็คือเป็นศูนย์คูโบต้าสามารถให้ข้อมูลได้คือกันหมดนะคะ เพราะว่าเซลล์เราเป็นมืออาชีพแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
มือโปร
มือโปรโปรลกปกเลยช่วงนี้ <laughs> ค่ะ ก็ต้องขอฝากผลิตภัณฑ์ไว้นำนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์
ค่ะ
เครื่องอัดฟาง รถเกี่ยว และผลิตภัณฑ์คูโบต้าของเรานะคะ
รถขุด
ค่ะ แมนค่ะ
อ่ามีรถขุดก็มีเด้อ
รถขุด อีกอย่างหนึ่ง
ผู้ใดอยากโจก
โดรน ใครอยากโดรน
โอ้ โดรนอีก โอ้หลายอย่าง
<laughs> เดี๋ยวหันกล่องไปหน่อยนึงได้บ่
สัปดาห์สัปดาห์นี้แหละ
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่โดน อ่าผู้ใดอยากได้โดรนถาฟังเนาะ
ฝากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่เด้อนะคะสำหรับเพจ อ่าคูโบต้าเจริญชัย สาขาเลี่ยงเมืองของเฮานะคะพี่ดา วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าจะโดนนะคะ
บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ
ย บาย